ส้มตำกับเป็นตาแซ่บค่ะ อืม ออกมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องอ่ะ อืม
อืมเนื้อเต็มเลยครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุกพามากินเหลาปูม้าไข่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะได้ปูม้าไข่โตหน่อยมากค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บแม่งค่ะพี่น้อง น้ำส้มตำกับเป็นตาแซ่บค่ะ ออกมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ อืม
อยากเลย
เนื้อหวานครับ
อืม
อืม
อืมเนื้อเต็มเลยครับเนี่ย
อืม อันไม่ได้ทุบทุบขามันมากค่ะพี่น้อง แล้วเอาไว้ไปแกะกินข้างล่างทีหลัง อืม ครบยากอยู่ได้เขียวหักดูพี่ไงล่ะ
อืม
แกะไปได้เอาไว้ไปแกะทางหลังด้วย อืม ลืมเลย ลืมเห็ดขามา เห็ดกาบ อืมแซ่บกับพี่น้องขาน้ำตำนัวนัว อืม ส้มตำแซ่บๆพี่น้อง
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
ใส่กระดองปู อือหือ
เป็นไงแซ่บไหม
อืม อร่อย
อืม
ปูกันเนื้อใสๆหวานๆสดๆค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาสดๆ เนื้อเต็มดี
เนื้อแน่นด้วย
อืม
อืม
สมราคาคุยแม่ขายอยู่ค่ะ
เออ
เจียวผักชีนี่ หอมเข้ากันค่ะพี่น้องคะ กินแล้วก็ขึ้นหอดเส้นได้พี่น้องบัดนี้ <laughs> อืม เผ็ดแห้งบ่ อืมนมดีดี ตำใส่พริกมาอย่างหลายพี่น้องเอ้ย
กินไข่ข้างในมันมัน
อืม เลิศ อืมพี่น้องเอ้ย หวานฉ่ำ เนื้อปู จักสิแคะจังใด อยากให้พี่น้องเมืองนำ แคะในส่วนนี้แหละ <laughs> บอกคือเนาะเห็ดทำทรงคือ อืม อืมมีกระถิน มาค่ะทุกคน อืม เอามือลงแน่พ่อใหญ่อย่าเอามือจ้องทีหลายแม่กินปูนี่มือเพิ่นแบบโม้อันนี้เลยได้พี่น้อง อืม ขามันเอาไว้นี่ก่อน กามกามไหมเอิ่นขาโอ้ แซ่บ
เนื้อแน่นหวานเลยครับเนี่ย อืม
อืมแรดิส ถอยออกมาจากตลาดวันหนึ่งนี่ค่ะ อืม ตำของสดต้องตำจัดจ้านสิเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ ถึงใจแห้งเนาะอืม เบิ่งเนื้อสดๆพี่น้อง ปูม้า บางอันไข่มันเป็นสีส้มมันก็สีแนมเห็นบางอันไข่สีเหลืองมันก็แบบแนมบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับพี่น้อง นี่
เลิศเลย อ่า
อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> ไปซื้ออยู่ มันตลาดให้เขาขายของทะเลเลยเนาะ
อืม
อืม ก็เลยได้แบบว่า สด เลยได้เลือกตัวไข่มากินเนี่ยนะพี่น้อง อืม
แม่ค้าบอกสดชัวร์ลูก
อืม อร่อยค่ะ พี่น้องคะ อืม เผ็ดพร้อม อืม เหงื่อเต็มปากเต็มคำ อ่า
เผ็ดนะเผ็ดหยุดไม่ได้
เอาคอยบอกเลยว่าเพชรอย่าสดหลาย อืม อืม อร่อย ขนาดเอาเนื้อเข้าปากไปแล้วยังมีเนื้ออีก
ชิ้นสุดท้ายแล้วครับเนื้อ นี่โอ้โห นี่ไข่ใช่ไหม
อืม
อืม
แสบค่ะคอสดน้ำเนี่ยมั้ง อืม พอแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็เบิร์ดแล้วค่ะเหลือแต่กามปูเดี๋ยวสิไปเฮ็ดทีหลังค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุ๊กฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เราสองคนนำนะคะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ